five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ บทความนี้มาจากคุณทิมเดนนิงนะครับ ตอนที่เขา มีลูกนะครับ ลูกสาวคนแรกแล้วเขาก็เขียนนะฮะ fourteen lessons I will teach my hundred day old daughter about life before it's too late นะครับ คือเขาบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะสอนลูกเขา สิบสี่ บทเรียนนะครับ คุณทิมเดนนิงเป็นนักเขียนที่ที่มีคนตามเยอะมากนะครับ เขียนให้ ซี เอ็น บี ซี Business Insider อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เขียนพวกเรื่องพวกเนี้ยผมก็ชอบตามอ่านเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ เอ่อเขาบอกวันที่หนึ่งฮะ Bullies will provide half of your elementary school education นะฮะ ในช่วงแรกๆอะชีวิตอะนะฮะ การเรียนรู้โลกข้างนอกเนี่ยจะมาจากไอ้พวกเพื่อนที่นิสัยไม่ดีนี่แหละ ซึ่งจริงๆต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กที่เด็กมากๆเนี่ยเขายังไม่เข้าใจคำว่าบูลลี่นะฮะนี่เขาเขาถึงใช้คำว่า elementary school เพราะยังเป็นเด็กแบบอนุบาลเล็กๆ baby อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้นะเออก็คืออย่าให้มันเป็นแต่แต่สิ่งที่แต่การบูลลี่มันสิ่งไม่ดีเรารู้อยู่แล้ว แต่ในเด็กวัยที่เด็กมากๆเนี่ยนะฮะ เออบางทีมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องสอน เขาไม่ว่าเราจะถูกบูลลี่เอง หรือเราจะไปบูลลี่เขาบางทีนะเด็กๆมากๆอ่ะนะสามสี่ขวบบางทีก็ยังไม่ได้รู้หรอกว่าคำว่าบูลลี่แปลว่าอะไร แต่โตขึ้นเป็นอีกเรื่องนึงนะนะครับ อันที่สองเขาบอกว่า middle ground นะฮะหรือหรือว่าหรือว่าคำคำว่า mediocre เนี่ยก็คือไอ้คำไอ้ความธรรมดาเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ที่ยากที่สุดที่จะใช้ชีวิตอยู่นะครับทิมเฟอร์ริสบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไม่รู้ว่าพวกเขาสามารถทำสิ่งเจ๋งๆได้ทั้งๆที่ เขาอะทำได้นะครับเขาก็เลยอยู่ ที่ไอ้ mediocre middle ground นี่แหละ ซึ่งเป็นที่ที่มันอยู่ยากที่สุด เพราะมันแข่งขันกันสูงมาก ข้อที่สามเขาบอกว่า doing the right thing is always the right thing ทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ เพราะมันจะทำให้คุณยืนได้อย่างสง่าผ่าเผยบนโลกใบนี้ โดยไม่ต้องก้มหัวให้ใครในที่นี้หมายถึงว่าถ้า do the right thing อ่ะยูไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวความถูกต้องจะปกป้องคุณเอง ข้อที่สี่คือ while not everything that happens in your life may be your fault it's always your responsibility นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของ Mark Manson นะฮะ คือบอกว่า โอเค ไม่ใช่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณมันเป็นความผิดคุณน่ะ แต่มันเป็นความรับผิดชอบของคุณ เช่นโควิด สิบเก้า ไม่ใช่ความผิดเราแน่นอนถูกไหมฮะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นปุ๊บ อะไรเกิดขึ้นกับบริษัทเรานี่ความรับผิดชอบเราละนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นความผิดของคุณก็จริง แต่มันเป็นความรับผิดชอบของคุณด้วยผมชอบเรื่องนี้มากเลยนะนะฮะ แล้วเขาบอกว่า once you start to take responsibility everything gets easier you win back control of your life เพราะคุณตัดสินใจว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราต้องรับผิดชอบเป็นความรับผิดชอบของฉัน เรื่องมันง่ายขึ้นทันที จริงๆนะเพราะคุณจะคิดหาวิธีหาทางออกสมองก็จะเริ่มหาว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี อีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า มีสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องฝึก ทุกวัน คือฝึก มีความเมตตา นะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากแต่ควรต้องฝึกทุกวันนะครับ ต่อไป don't expect the world to be fair นะครับ to you because you play by the rule โอ้โห ตรงไปตรงมานะ คือแม้ว่าคุณจะทำตามกฎกติกาทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าโลกนี้จะแฟร์กับคุณ เขาบอกว่า ข้อต่อมานี่น่าสนใจมากเลยนะฮะเขาบอกว่าการได้ไปพูดคุยกับอาจารย์เก่าๆ หรือว่าเพื่อนเก่าๆ หรือคนที่แบบอายุเยอะกว่าเรามากๆอ่ะ เป็นคนอีก generation หนึ่งนะฮะไม่อาจจะเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยนะฮะเราจะได้คำแนะนำที่เจ๋งมากๆ โดยเฉพาะเมื่อคุณปล่อยให้คำแนะนำนั้นทิ้งมันไว้สักพักหนึ่ง แล้วลองกลับมา revisit อ่ะเขาใช้คำนี้คำแนะนำนั้นใหม่ ข้อต่อมา if you don't choose a struggle you will be assigned one ถ้าคุณไม่เลือกสิ่งที่ลำบากที่คุณต้องทำในชีวิต เดี๋ยวชีวิตจะจัดการให้คุณเอง หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนเราอ่ะมันจะต้องลำบากสักเรื่องหนึ่งอ่ะคุณต้องเลือกว่าคุณจะเอาอันไหนนี่คุณเลือกเอง แต่ถ้าคุณไม่เลือกเดี๋ยวชีวิตจะจัดสรรมาให้ ซึ่งอันนั้นอาจจะหนักกว่า um, the boring stuff from childhood will become the pillars of success in adulthood เรื่องที่น่าเบื่อน่าเบื่อในช่วงวัยเด็กเนี่ย จะมากลายเป็นเสาหลักสำคัญที่ทำให้ชีวิตวัยผู้ใหญ่ของคุณประสบความสำเร็จ เช่น นอนเร็ว ดื่มน้ำเยอะ กินอาหารดี อ่านหนังสือ นะครับ ไม่กินกับไม่กินน้ำตาลเยอะนะครับ ตั้งใจเรียนภาษาอย่างในกรณีของผมเนี่ยวิชาเดียวที่ผมตั้งใจเรียนตอนเด็กเพราะว่าแม่บังคับคือภาษาอังกฤษ ผมไม่เคยรู้เลยตอนนั้นตอนเด็กๆว่าภาษาอังกฤษจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากขนาดนี้ในชีวิตผม ถ้าชีวิตผมภาษาอังกฤษไม่ดีเนี่ยโอ้โหชีวิตผมมันจะไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะอีกอันหนึ่งเขาบอกว่า it's phenomenal how well you can survive almost any obstacle in life that throw at you นะครับ when there is no other choice เขาบอกว่า คุณจะรู้เลยว่า คุณสามารถที่จะรอดเกือบทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี option อื่น หมายถึงว่าถ้าคุณต้องรอดเรื่องนี้ ชีวิตมันจะหาทางให้คุณสู้ได้นะครับ ผมเพิ่งฟังเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ขับรถตกภูเขานะเออแล้วตรงแคลิฟอร์เนียไฮเวย์วันนะแล้วติดอยู่เจ็ดวันไม่มีน้ำไม่มีอาหารนะนะฮะแล้วเธอก็หาทางทำคือเธอก็เป็นแบบคนแบบคนเมืองปกติเนี่ยนะครับ แต่เธอหาทางอยู่รอดตรงที่พื้นที่เล็ก ๆ ที่กลางวันแดดเผากลางคืนน้ำขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องไปลองน้ำดื่มกินจากใบไม้อะไรแบบนี้ ซึ่งมีอยู่กอเล็กนิดเดียวเองอะไรแบบนี้นะฮะคือเมื่อมันไม่มีทางเลือกคนเรามันจะหาวิธีทางรอดได้ แล้วในที่สุดผู้หญิงคนนี้ก็รอดมาจนได้เอ่ออีกอันหนึ่งเขาบอกว่า deal with risk ต้องหาวิธีการจัดการกับความเสี่ยงให้ได้ เพราะโลกเรามีความเสี่ยงเกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับโลกเรามีความเสี่ยงเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วก็ มันชีวิตมันเป็นแบบนี้แหละชีวิตมันเต็มไปด้วยความเสี่ยงนะครับ ข้ออื่นอาจจะผมว่า ซ้ำกับตอนที่แล้วก็เลยอาจจะไม่ได้พูดถึง แต่เอาเป็นว่าผมก็ว่าคิดว่าเป็นบทเรียนที่น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็ฟังกันไปเพลินๆแล้วก็คิดตามไปด้วยในชีวิตของเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆ ใน ห้า นาที